สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับและป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นแล้วก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับรับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ สำหรับแฟนมวยท่านใดกำลังมองหามวยหูอยู่นะครับผมขอแนะนำนะครับมวยหูเลขจะสี่นะครับโทรศัพท์หรือว่าแอดไลน์ไปที่ ศูนย์ แปด แปด สี่ เก้า สี่ หก ศูนย์ สาม ห้า ครับสู้ได้แน่นอนครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับขึ้นชกกันในเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทยเจ็ดสีเลยนะครับ มาเริ่มที่มวยดีวิถีไทยนะครับศึกมวยดีวิถีไทยขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับณเวลาณเวทีอุตกสามจังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดผ่านพ้องช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกมาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงก็คือเพื่อไทยใหญ่สสมานิชนบุรีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศักดิ์ศรีซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าเพื่อไทยใหญ่นี่มาน้ำหนักหายนะครับมาน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์หายไปถึงหนึ่งปอนด์เลยนะครับก็ถือว่ามาน้ำหนักไม่สวยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศักดิ์ศรีนี่มาหนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ลดไปจุดสี่นะครับความสูงความยาวนี่ก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูเหลื่อมๆด้วยนะครับแล้วก็น้ำหนักก็มาสวยกว่าด้วยวันนี้ก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับศักดิ์ศรีซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับกระดูกดีด้วยนะครับแต่ว่าเรือเวทีไปหนึ่งปีเต็มๆนะครับแต่ว่าก็ได้กลับมาหายใจไว้ไฟล่าสุดหนึ่งไฟแต่ก็ยังแจ้งเกิดไม่ได้นะครับยังสะดุดแพ้อยู่นะครับแต่ว่าวันนี้ดูว่าร่างกายน่าจะดีกว่าไฟที่แล้วนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับศักดิ์ศรีซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับดูว่าน้ำหนักมาสวยกว่าด้วยครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือสิริชัยมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องพยัคฆ์นุ้ยสี่มุมเมืองนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับสิริชัยมา หนึ่งร้อยสิบจุดแปด ขาดไปจุดสองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องพยัคฆ์นี่มา หนึ่งร้ ร้อยสิบสองจุดแปด ลดไปถึง หนึ่งจุดแปด นะครับก็ถือว่าลดน้ำหนักเยอะอยู่พอสมควรนะครับอาจจะลดไม่นานนะครับแต่ก็ถือว่าลดเยอะนะครับแล้วก็ชกช่วงเที่ยงเที่ยงด้วยนะครับก็ถือว่าน่าจะมีมีผลกับการยืนระยะท้ายๆหรือเปล่านะครับก็ต้องดูการชกประกอบนะครับคู่ที่ความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูเหลื่อมนิดๆนะครับแต่น้ำหนักมาไม่ค่อยสวยนะครับมาลดเยอะไปนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิริชัยมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับดูว่าน้ำหนักมาสวยกว่านะครับคู่ที่สองมองไปที่ฝ่ายแดงสิริชัยนะครับมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับเรทยังไม่เปิดดูว่าน้ำหนักมาสวยกว่าครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเพชรแปดริ้วสจวิชิตแปดริ้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสุภชัยเล็กเหน่งซับใหญ่นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรแปดริ้วมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหก ลดจุดหกส่วนฝ่ายน้ำเงินสุภชัยนะครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า ลดไปจุดห้านะครับคู่นี้เนื้อตัวก็สวยนะครับแต่ว่าความสูงความยาวนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสุภชัยเล็กจะได้สูงได้ลอยกว่านะครับแต่ว่าความเก๋ากระดูกดีนะครับชื่อมวยมาก่อนก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรแปดริ้วสจวิชิตแปดริ้วนะครับแล้วก็มีทีมงานของสจวิชิตอ่องละออนะครับมากำกับหน้าเสือที่มุมด้วยแล้วก็เป็นหนึ่งในในเครือของมวยคนจัดด้วยบรรยากาศก็ดูได้เปรียบนะครับวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรแปดริ้วสจวิชิตแปดริ้วนะครับเลทยังไม่เปิดนะครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงเพชรแปดริ้วสจวิชิตแปดริ้วครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทรงชนะต่อบุสลีนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับต่อให้สองปอนด์ให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินทรงชนะต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กนี่ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเมื่อเมื่อช่วงเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่ง ลดจุดหนึ่งนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินทรงชนะต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก ลดจุดหกนะครับคู่ที่ความสูงความยาวนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับปัดหัวตัวเท่าเลยนะครับแต่แต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะกว่านะครับชื่อมวยมาก่อนก็อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์แล้วก็ที่สำคัญนะครับอยู่กับทางทีมงานคนจัดด้วยนะครับค่ายมวยจิตเมืองนนท์ก็เป็นคืออ่าเป็นหนึ่งในทีมงานคนจัดในนัดนี้บรรยากาศก็ดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าต้องแบกน้ำหนักสองปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ชื่อมวยอาจจะมาที่หลังนะครับแต่ว่าวันนี้ได้น้ำหนักสองปอนด์แล้วก็เรื่องฟอร์มของร่างกายความสดของร่างกายก็ดูดีกว่านะครับสามฟอร์มหลังนี่ชนะรวดเลยสภาพร่างกายดูดีนะครับแต่ผมยังชอบไปที่กระดูกมวยนะครับและบวกกับบรรยากาศหน้าเสือของทีมงานคนจัดนะครับวันนี้ถึงแม้ว่าสามฟอร์มหลังจะแพ้รวดนะครับแต่ว่าวันนี้ลดชั้นมานิดๆนะครับน่าจะแจ้งเกิดเพื่อเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองได้สำเร็จนะครับเลทยังไม่เปิดนะครับแต่ว่ามองไปที่ฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับคู่ที่สี่คู่เอกนำรายการนะครับศึกมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับมองไปที่คู่มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับเลทยังไม่เปิดนะครับ สำหรับมวยชอบหนึ่งตัวนะครับที่ศึกมวยดีวิถีไทยในวันนี้ก็มองมาที่คู่ที่สี่นี่เลยนะครับฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับ มาต่อกันที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงก็คือเก้าพยัคฆ์สอเดชพันธ์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสองพยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับหรือว่าลูกเสด็จแม่บางไผ่นะครับพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเก้าพยัคฆ์ก็มาหนึ่งร้อยปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสองพยัคฆ์มาหนึ่งร้อย จุดสองลดไปจุดสองนะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับปาดหัวตัวเท่า ทางด้านฝ่ายแดงเก้าพยัคฆ์นี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สอเดชพันธ์นะครับมีทางด้าน พันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงนะครับวงในไล่แขนขวางหน้าดันแทงศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายแล้วก็เคยเอาชนะคะแนนทางด้านคู่ต่อสู้มาหนึ่งครั้งที่บ้านเกิดของตัวเองนะครับที่จังหวัดสงขลานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสองพยัคฆ์นี่ก็เป็นนักชกจากสมุทรปราการนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่บูมเด็กเซียนนะครับมีทางด้านบูมเด็กเซียนนะครับอภิปรัตเลิศลักษณ์ชีวกุลนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับสองพยัคฆ์นี่ก็เป็นมวยขวาครบเครื่องเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาวงในคล้องคอกดตีเด้งตีนะครับบูสู้ดุดันหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับที่บ้านของทางด้านฝ่ายแดงเก้าพยัคฆ์นะครับที่จังหวัดสงขลาก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเก้าพยัคฆ์ที่เอาชนะคะแนนมาได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินสองพยัคฆ์นะครับซึ่งเป็นเวทีช่องเจ็ดสีซึ่งดูแล้วเวทีช่องเจ็ดสีนะครับทางด้านฝ่ายแดงเก้าพยัคฆ์ก็มาชกไว้ สองไฟล่าสุดสามไฟล่าสุดนี่มาชกไว้ที่ช่องเจ็ดสีด้วยนะครับก็ดูว่าถิ่นนี้ก็เป็นถิ่นของทางด้านฝ่ายแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าชกไว้ประมาณคู่ที่ห้าคู่ที่หกหลังถ่ายทอดสดนะครับก็อาจจะไม่ได้ชมกันนะครับแต่ก็ถือว่ามาชกที่นี่เป็นประจำอยู่นะครับก็ดูว่าน่าจะเป็นบ้าน ของทางด้านฝ่ายแดงนะครับซึ่งทางด้านฝ่ายน้ำเงินสองพยัคฆ์นี่เป็นนักชก ที่เก่งภูทรนะครับช่วงหลังนี่ชกอยู่ตะเวนชกภูทรซะส่วนใหญ่เลยนะครับเป็นนักมวยเก่งจากภูทรนะครับฟอร์มก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ คู่นี้นะครับเรทเสมออยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสองพยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับนักมวยที่เคยแพ้มาหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าผมอยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเก้าพยัคฆ์สอเดชพันธ์นะครับเคยเอาชนะคะแนนมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับก็วันนี้ชกที่ช่องเจ็ดสีก็เหมือนกับบ้านของตัวเองนะครับชกที่นี่เป็นประจำมากกว่านะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนทางด้านสองพยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับเรทหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดอยู่ที่เสมอฝ่ายน้ำเงินนะครับสองพยัคฆ์คนที่เคยแพ้มานะครับคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงเก้าพยัคฆ์สอเดชพันธ์นะครับคู่เปิดหัวมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเก้าพยัคฆ์สอเดชพันธ์ครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือวันวินนะครับลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับหรือว่าวันมาวินนะครับพุ่มพันพุ่มพันม่วงนะครับหรือว่าอมีคุณส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับลูกช้างเพชรสมนึกนะครับหรือว่าเจ้าธีระเดชขูต้อมบัวขาวนะครับหรือว่าปตททองทวีพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับวันวินมา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสอง ลดจุดสองส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับลูกช้างมา หนึ่งร้อย สิบแปดจุดแปด ขาดไปจุดสองนะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงครับจะเลื่อมๆนิดๆนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงวันวินนี่ก็เป็นนักชกจากชลบุรีนะครับมาฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยราชามวยไทยเกียรติเพชรนะครับมีทางด้านเดียเกียรติเพชรเป็นผู้จัดการนะครับเชียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมแล้วก็มี คุณสมชายภูลสวัสดิ์นะครับอธิบดีกรมสรรพสามิตนะครับให้การสนับสนุนทางด้านวันวินนะครับวันวินนี่เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงเก๋ากระดูกดีไล่แขน คล้องรัดมัดตีเนี่ยแน่นเหลี่ยมเข่าดีนะครับแต่ว่าหยุดไปนานนะครับหายชกไว้ไฟล่าสุดก็แพ้คะแนนชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองเดือนมีนาคมปีหกสี่นะครับเท่ากับว่าไฟนี้ก็ถือว่าเรือเวทีไปหนึ่งปีกับอีกสี่เดือนนะครับแต่ว่าเรื่องชื่อมวยกระดูกมวยดูดีกว่าแน่นอนนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายอาจจะดูเป็นรองเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเที่ยวนี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดนะครับดูว่าบรรยากาศก็ดูดีกว่าด้วยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับลูกช้างนี่เป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสมนึกนะครับมีคุณสมนึกต้นโศกนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยซ้ายเข่าในเหนียวนะครับเตะต่อยแรงปั้มตีแข็งแรงนะครับปอดใหญ่ปลายแรงบู๊ดุดันนะครับหมัดศอกส่วนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับสามฟอร์มหลังก็ดูดีกว่านะครับชนะไปสองไฟแต่ว่าไฟล่าสุดสะดุดแพ้คะแนนให้กับเพชรพัทยาแฟร์เทคที่เวทีลุมพินีนะครับก็ดูว่าฟอร์มก็ยังดูดีกว่านะครับสภาพร่างกายก็ดูดีกว่านะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงแน่นอนนะครับวันวินนี่ชื่อดีว่าชื่อมวยมาก่อนนะครับปะทะมาทั้งเพชรแปดริ้วก้องชัยชนายดอนเมือง สายมงคลนี่ปะทะหมดแล้วนะครับดูว่าชื่อมวยดูดีกว่านะครับถ้าช่วงที่ชกเป็นประจำสม่ำเสมอนี่ดูว่าไม่น่าจะประกบให้เจอกันได้นะครับแต่ว่า ผลของการเรื้อเวทีไปนานนะครับของทางด้านฝ่ายแดงโปรโมเตอร์จึงประกบให้เจอกันได้นะครับคู่นี้นะครับเรทหลังจากชั่งเสร็จเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับวันวินเป็นต่ออยู่ในราคา สิบเอ็ดต่อแปด นะครับสภาพร่างกายอาจจะดูเป็นรองเท่านั้นนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยบรรยากาศหน้าเสือดูดีกว่านะครับวันนี้ก็ชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวันวินลูกเจ้าพ่อลงต้มวันนี้น่าจะแจ้งเกิดเอาชนะคะแนนทางด้านลูกช้างเพชรสมนึกนะครับแล้วก็แจ้งเกิด ให้กับสีเสื้อใหม่ให้กับตัวเองได้สำเร็จนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวันวินลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับคู่ที่สองนะครับมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงวันวินลูกเจ้าพ่อลงต้มครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงคือยอดศิริยาตอโยธานะครับหรือว่านิติสมุยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสันเพชรสอสละชีพนะครับหรือว่าน้ำแสงก่อสร้างพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงยอดสุริยามาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดลดไปหนึ่งปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสันเพชรมาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปดลดจุดแปดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี้ก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงยอดสุริยานี่เป็นนักชกจากจังหวัดพิจิตรนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่พยัคฆ์ภูดินนะครับมีอาจารย์เบิ้มภูดินนะครับเป็นหัวหน้าคณะมีสิทธิศักดิ์นะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับเข่าเดินชนสัดแข้งต่อยหมัดขวางค้ำแทงแรงนะครับบู๊ดุดันนะครับอาวุธรุนแรงกาแลกาส่วนหัวใจเกินร้อยเลยนะครับสามไฟหลังนี่แพ้ไปสองชนะหนึ่งไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสันเพชรเป็นนักชกจากจังหวัดหนองคายนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สสละชีพนะครับอยู่ที่จังหวัดลพบุรีมีนายกจำเริญสละชีพนะครับนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับสันเพชรนี่เป็นมวยขวานะครับครบเครื่องสูงสูงยาวเข่าในเหนียวเตะต่อยปั้มฟัดรัดตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันนะครับแต่กระดูกดีนะครับแต่ว่าเรือเวทีไปหนึ่งปีเศษๆเลยนะครับไฟนี้กลับมาไฟแรกในรอบในรอบหนึ่งปีเศษๆก็ต้องดูการยืนระยะท้ายๆประกอบนะครับดูการชกบนเวทีประกอบนะครับ แต่ว่าเรทนะครับเรทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสันเพชรเป็นต่ออยู่ในราคาสิบต่อเก้านะครับชื่อมวยมาก่อนปะทะกับเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะกว่านะครับเป็นรองแค่เรื่องสภาพร่างกายเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าวันนี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดสุริยาต่อโยธานะครับชื่อมวยมาที่หลังชื่อมวยเป็นรองนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายดูดีกว่าแน่นอนนะครับวันนี้ต้นๆอาจจะจังหวะฝีมืออาจจะดูเป็นรองแต่ว่าปลายๆนะครับใช้เรื่องเรี่ยวแรงพละกำลังบดเบียดไปเรื่อยๆมีโอกาสที่จะพลิกกลับมาแซงเอาชนะคะแนนด้านสันเพชรสอสละชีพไปได้นะครับคู่นี้เรทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินสันเพชรเป็นต่ออยู่ในราคาสิบต่อเก้าอยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดสุริยาต่อโยธาดูว่าสภาพร่างกายดีกว่าครับ คู่ที่สามนะครับมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับคู่รองคู่เอกนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดสุริยาต่อโยธาครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับรับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ มาต่อกันที่คู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือแลมโบ้เล็กตอโยธานะครับหรือว่าเบิ้มภูดินส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับหรือว่าแมทธิวลูกหนองหานะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับคู่นี้ปรับเวทพิกัดเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านแลมโบ้เล็กก็มา หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสอง นะครับลดไป หนึ่งจุดสอง ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศิวกรมา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสอง ลดจุดสองนะครับแต่ว่าคู่นี้ก็มีมีการอ่านพิกัดเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบแปดปอนด์นะครับเพราะว่าทางด้านศิวกรนี้เป็นแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับอาจจะชั่งเสร็จแล้วก็ไปกิน ชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วก็ไปกินชั่งมาใหม่นะครับเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบแปดปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับแลมโบ้เล็กนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมินะครับฟิตซ้อมอยู่ที่พยัคฆ์ภูดินนะครับมีอาจารย์เบิ้มภูดินนะครับเป็นหัวหน้าคณะสิทธิศักดิ์เพชรพญาไทนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแลมโบ้เล็กนี่ก็ดีกรีแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับเวทีช่องเจ็ดสีเป็นมวยขวาครบเครื่องอาวุธหนักแรงนะครับสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับร่างกายดีหนุ่มสดห้าวเลยนะครับ สามฟอร์มหลังนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับชนะไปสองแพ้หนึ่งไฟนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศิวกรนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสตูลนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับ เสเกมเทิดศักดิ์เทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับศิวกรนี่ก็ดีกรีแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ประเทศไทยนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีนะครับไล่แขนขวางหน้า ดันแทงศอกอันตรายนะครับอาวุธหลากหลายนะครับเก๋ากระดูกดีชกมานานแล้วก็ปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะเลยนะครับสามไฟหลังนี่ใกล้เคียงกันนะครับชนะไปสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับคู่นี้เรทหลังจากชั่งมาเปิดมาคู่ขี้สูสีเลยนะครับเรทอยู่ที่ใครต่อรองนะครับสภาพร่างกายหนุ่มสดห้าวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับแลมโบ้เล็กแล้วก็หน้าเสือบรรยากาศก็อาจจะดูดีกว่านิดๆนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินศิวกรนี่ก็เก๋ากระดูกดีชกมานานนะครับคู่นี้คู่ขี้สูสีน่าจะมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับแลมโบ้เล็กต่อโยธาเพราะว่าเป็นมวยอยู่ในแผนสร้างของทีมงานคนจัดนะครับผลักดันเพื่อให้เป็นมวยแถวหน้าของศึกเกียรติเพชรต่อไปนะครับวางรากฐานเอาไว้แล้วนะครับวันนี้ถ้าผ่านศิวกรไปได้นี่นัดหน้านี่จะได้ขึ้นวัดชั้นกับทางด้านกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับเพราะว่าฝ่ายล่าสุดนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินศิวกรนี่แพ้คะแนนให้กับกุหลาบดำมานะครับวันนี้ถ้าแลมโบ้ชนะผ่านทางด้านศิวกรไปได้นะครับ ไฟหน้านี่จะมีโอกาสได้วัดชั้นกับกุหลาบดำแน่นอนนะครับก็ดูว่าแลมโบเล็กต่อโยธาเป็นมวยอยู่ในแผนสร้างของทางทีมงานคนจัดนะครับทีมงานคนจัดน่าจะผลักดันราคาเต็มที่นะครับวันนี้ทำนิดทำหน่อยดูว่าราคาไหลเร็วคู่ขี้สูสีไม่เสียเปรียบนะครับวันนี้ก็ชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับแลมโบเล็กต่อโยธาวันนี้น่าจะเฉือนชนะคะแนนรุ่นพี่ศิวกรเกียรติเจริญชัยไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีเลยนะครับคู่เอกนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับแลมโบเล็กต่อโยธาเลทละหลังจากช่างนะครับใครต่อรองครับ สำหรับมวยชอบหนึ่งตัวนะครับของมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงนะครับวันวินลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับเลทหลังช่างเป็นต่ออยู่ในราคา สิบเอ็ดต่อแปดนะครับมวยชอบที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงวันวินลูกเจ้าพ่อลงต้มครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับและท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้เข้าแล้วก็ถูกกันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับต้องตั้งการ์ดขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ